รองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ผมภูมิใจและรักมาก พ่อซื้อให้ผมจากเงินที่ขายผักได้จากโครงการหลวง ก่อนหน้านี้คาราวานฝิ่นได้เดินทางมายังหมู่บ้านเราสร้างปัญหาที่ทำให้เรามีแต่ความยากไร้ พ่อทำงานหนักจนปวดเนื้อปวดตัว และถูกหลอกให้เชื่อว่าใช้ฝิ่นแทนยารักษาได้ บ้านเรายากจนลงมาก ไม่มีแม้แต่ผ้าห่มในหน้าหนาว
หมูเอามาจากไหนครับ
ในหลวงได้พระราชทานหมู2ตัวให้กับหมู่บ้านแม่สาใหม่เป็นพ่อพันธุ์1ตัวแม่พันธุ์1ตัว
ในหลวงเสด็จมาให้เอาเสื้อผ้าผ้าห่มและยามาแจกให้เด็กๆเราก่อนนะครับ
พ่อกินอย่างละเม็ดนะครับ3มื้อหลังข้าวแก้ปวดนะครับ
ครับ พ่อ พ่อไม่ต้องใช้ฝิ่นแก้ปวดแล้วนะ นี่ยาของนายหลวง
ตอนนั้นผมเกือบจะหมดความพยายาม แต่เมื่อย้อนมองการทรงงานของในหลวงที่ไม่เคยท้อ ยังเฝ้าเพียรเสด็จมาที่นี่ ครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ทำให้ผมอดทน ในหลวงเสด็จมายังหมู่บ้านของเรา พร้อมด้วยเรื่องราวของเหรียญที่นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงของชีวิตพวกเราในหลวงพระราชทานโรงเรียนทำให้ผมได้เริ่มเข้าใจ สิ่งที่ในหลวงตั้งพระทัยที่จะสอนเรา
กอไก่ ขอไข่ ขอขวด พ่อรู้ไหมว่าในหลวงช่วยให้พ่อเลิกฝิ่นได้ ผมขอพ่อพ่อไม่เลิกในหลวงมาขอเรา
ไม่ใช่พ่อไม่อยากเลิกลูก แต่พ่อไม่รู้จะทำอะไร
ในหลวงจะสอนเราทุกคนในหมู่บ้านว่าถ้าเลิกฝิ่นแล้วจะทำอะไร พ่อดูสิครูสอนผมที่โรงเรียนแต่ก่อนผมคิดว่าผมทำไม่ได้แล้วนะพ่อ
สำหรับผมนี่คือปาฏิหาริย์ของครอบครัว การเปลี่ยนไปของพ่อของคนในหมู่บ้าน เหมือนการพลิกฟื้นคืนชีวิตใหม่ให้กับพวกเรา ผมยังจำวันที่พ่อซื้อรองเท้าคู่ใหม่ จากรายได้ที่ได้มา จากการขายผักโครงการหลวง ผมเคยถามพ่อว่า ทำไมพ่อถึงเลิกฝิ่นได้
จะมีใครที่ไหนห่วงใยเราเท่าในหลวง ในหลวงเป็นตัวอย่างที่ดีของพ่อที่ดูแลลูก ให้ลูกทุกคนได้มีความสุข เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ในหลวงพระราชทานมาให้ เพื่อแสดงให้เห็นว่า พระองค์ทรงรักและห่วงใยเรา
ในหลวงพระราชทานเหรียญนี้ไว้ให้กับชาวเขาทุกคน ให้พวกเราได้ภูมิใจว่าพวกเราเป็นชาวม้ง และเป็นคนไทยคนหนึ่ง และมุ่งมั่นทำประโยชน์เพื่อแผ่นดินไทยที่สวยงาม อุดมสมบูรณ์ และยั่งยืน